โอเค จะไปยัง ฮะ คน
อ่ะพามาที่สนามมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีนี่มาดูหน้าตาชั่งแล้วก็มวยรักมวยชอบวันนี้ วันนี้พี่น้อยเมืองนนท์ไม่มาป่วยนะฮะได้ข่าวว่าลุกขึ้นไม่ไหวว่าวันนี้อาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยศรีธนนชัยกับเพชรน้องโฟมนี่ครับศรีธนนชัยนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะเพชรน้องโฟมนี่ก็ประเภทครบเครื่องแต่ว่าหายไปนานสภาพร่างกายดูเนื้อตัวว่าเช้าผมยังชอบไปที่ศรีธนนชัยสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองนี่ปีสยามสิทธิ์มรกรร้อยสามสองมาร้อยสามสองจุดเจ็ดร้อยจุดเจ็ด อินทรีดำมาร้อยสามห้าจุดสองก็ลดประมาณสองปอนด์กว่าเพราะว่าไอ้เจ้าปินสยามมันจะลดนี่ก็สูงยาวเข่าแหลมอินทรีดำนี่ก็เพศเดินเตะขาต่อยหมัดผมดูเนื้อตัวสภาพร่างกายแล้วดูว่าปินสยามดีกว่าเจ้าอินทรีดำก็ออกไปที่ปินสยามส่วนคู่เอกนำรายการครับวันนี้บิลาดินครับนี่ประเภทมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดฟันศอกส่วนยกมรกตนี่ประเภทเข่าในเหนียวครบเครื่องนะจังหวะฝีมือดูแล้ววันนี้ถ้ายกมรกตถอย เสร็จบิลาดินแน่แต่ถ้าเกิดว่าหยกมรกตไม่ถอยสู้กับบิลาดินวันนี้คู่เอกในวันนี้ดูแล้วโอกาสคู่ขี้คู่ขี้สูสีแต่ว่าท้ายๆถ้าบิลาดินเนี่ยเอาหยกมรกตสามยกไม่ลงผมว่าท้ายๆเสร็จหยกมรกตผมยังชอบไปที่หยกมรกตวันนี้สามตัวครับศรีธนนชัยปินสยามแล้วก็หยกมรกตสามตัวแต่ถ้าให้ชอบสุดในการวันนี้ยังชอบที่ปินสยามนี่คือล่าสุดเช้านี้ครับสวัสดีครับ